เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้กลับมาอยู่กับตลาดนัดบ้าน บ้านข่าวนะครับเนาะตำบลบ้านเขว้าอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิพี่น้อง กับตลาดแห่งนี้เปิดทุกวัน พุธกับวันเสาร์เลยพี่น้องเด้อ ครับ ติดต่อถนนชัยภูมิ บ้านเขว้าถนนชัยภูมิคอนสวรรค์ครับ แม่บุญสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
แม่บุญมาคุมจราจรในเมืองเนี่ยเออครับแม่บุญเราเป็นเจ้าของเราเป็นเจ้าของตลาดครับพี่น้องเนี่ยเรามาคุมจราจรรถมันติดหลาย
มาสวยมาสวย
ว่าหลายนะวันนี้แม่เนาะ
ค่ะ
กำลังมา
หลายอยู่
เอาไปหาซื้อดีทั้งไหน
ที่ไปหาแลกต่างให้อีเจี๊ยบถอน
ปุ๊บ เอาไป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 แลกตังค์ ครับแม่บุญเราเป็นเจ้าของตลาดพี่น้อง เรามาเบิ่งความสะดวกการจราจร ครับพาเบิ่งครับ โอ้หัวผูอะไรเนาะเนี่ยเนาะ นะโอ้หัวผูพ่อผู้ใหญ่สวัสดีครับผมอันพ่อพ่อเท่าไหร่เนี่ยครับพ่อ หมื่นหกพันมาผูงามๆนะพ่อเนาะ โอ้ ลูกคูตั้นมาเตี้ยอืม โอ้หนาตึบเลยนะ เนี่ยครับพอสมนึกครับผม เออได้ได้หัวผูมามาจากตัวน้องมือนี่คือเหลือตัวเดียว เนี่ยครับหนาตึบเลยครับดูดกไป
ว่าผู้น้อยหัวโล้นมีตัวงาม
ครับนี่สายเนื้อครับเชอรี่พี่น้อง นี่เชอรี่ก็มา
เอาเล่มา
โอ้เชอรี่สวยๆเลยตัวนี้ ครับชมบรรยากาศเชอรี่เขาตลาดได้วันนี้ครับ สวยๆครับสวยๆ ถามเลย คุณพ่อพ่อพ่อผู้ใหญ่สวัสดีครับผม ได้มาจากตัวนี่
วัดสี่ครับ
สี่เป็นแม่ลูกนี่พ่อ
ครับ เป็นแม่ลูกเด้งเป็น
อันนี้
แยก
อันนี้แม่ลูกเขาจะนี่ตัวขาวๆเนี่ย
ครับครับแม่ลูกตัวเมีย
แม่ลูกแม่ลูกตัวเมียเปิดเท่าไหร่นี่ตัวเนี่ย
ครับเปิดสิบเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดพันอันนี้เด้ออันนี้ก็แม่ลูกแดง ตัวเมียไหม แม่ลูกผู้
ลูกผู้
อืมตัวนี้เท่าไหร่
นี่มันสองหมื่นครับ
สองหมื่นเนาะสองหมื่นถ้วนนี่ อ่าครับผมเอาพ่อมีเบอร์ไหมบอกเบอร์ไหม
ศูนย์เก้าแปดสองสามสี่สี่ศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าแปดสองสามสี่สี่ศูนย์หกเจ็ดนะคุณพ่อยังครับผม
สี่ ครับ ผู้ใหญ่เตรียมมันเพชร
ครับพ่อผู้ใหญ่เตรียมบ้านเพชรเนาะเอาไปเบื้องข้างหน้าครับของพ่อผู้ใหญ่ อันนี้เราห้องไว้สองหมื่นพี่น้องของผู้ใหญ่เตรียมครับสองหมื่นถ้วนถ้วนนะครับเด้อพี่น้อง เป็นลูกผู้ครับ อันนี้หมื่นเจ็ดนี่เป็นตัวเมียครับลูกตัวเมียเหมือนกันครับแต่สีสีขาว อยากได้โทรหาเรานะครับเด้อติดต่อประสานงานกันกับผู้ใหญ่เตรียมเอาครับพี่น้อง มันบ่ค่อยรายละเอียดมันก็บ่ค่อยได้ชัดปานใด ครับสวัสดีครับผมมา
ครับ
คุณพ่อเนียดจานพิมพ์เนาะ
ครับ
คุณพ่อเนียดได้มาจากสาวมือเนี่ยได้มาหลายอยู่
โอ้มาหาสาว
หาสาวเอาเบิ้งที่
มีแต่สาว
มีแต่สาวเบิ้งทีละสาวก่อน
ครับ
อันนี้สาวผู้สาว สี สีออกแดงๆเนาะแดงเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
อืมเป็นตัวเท่าไหร่นี่พ่อตัวเนี้ย
ตัวนี้สองหมื่นห้าครับ
มีสองหมื่นห้าเนาะหูกิมหูบดเนาะใกล้ทับยังนี่พ่อไม่ทับแล้ว
ใกล้จะทับแล้วยัง
อืม
ยังไม่ทันทับ
เป็นงอแม่สาวเนาะสิบเจ็ดสิบแปดเดือน ตัวนี้เด้นี่
ตัวนี้ราคาเก้าพัน
เก้าพันนี่ถูกๆครับพอถึงหมื่นตัวนี้พอถึงหมื่น
ที่เดียว ครับ
เออพอถึงหมื่นครับแข้งขาดีนะพ่อเนาะไม่มีอย่างเนาะ
หมมีตำหนิจากตัวแล้วครับ
อืมตัวนี้เด้ตัวนี้เด้ตัวนี้เป็นแม่ลูกเด้
ตัวนี้สองสองหมื่นสาม
สองหมื่นสามเป็นแม่ลูกเนาะ
บอกมาเป็นแม่ลูก
โอ้เป็นแม่ลูก
หัวสาวเพื่อน
โอ้งอสาวคือกัน
ครับแดง
เอานี่เด้นี่ครับนี่เด้
ตัวนี้สองหมื่นห้าตัวนี้
โอ้ตัวสองหมื่นห้าเอาพ่อพ่อบอกเบอร์เนี่ยเบอร์อยู่ตรงไหน
ไม่บอกเบอร์หรอก
ศูนย์เก้าแปดครับ
เอาศูนย์เก้าแปด
ห้าศูนย์
ห้าห้าศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด
หนึ่งเจ็ดศูนย์แปดของพ่อเนตรจานพิมพ์เนาะเอาครับขอได้ขายครับผม
จำไว้ จำไว้เนี่ยเบอร์โทรกันนะ
อืมครับเด็กน้อยเขาจำได้แม่นๆอยู่
ตัวน้อย
ตัวน้อยก็มีตินะ
ตัวน้อยเจ็ดพันห้า
ครับตัวน้อยก็มี
อันนี้สาวนี่เจ็ดพันห้าโอ้เอานี่ดูเบิ้งดู นี่ครับตัวนี้เราห้องไปสองหมื่นห้าหัวโล้นตัวนี้พ่อเนาะ
ครับหัวโลด
สองหมื่นห้าตัวนี้เนาะเป็นบ่ หัวโล้น เนี่ยครับช่วงหาแล้วครับเด้อนี่หัวโล้นงามๆนะพ่อเนาะ
น้ำสีแดงเป็ด
สีแดงเป็ดสองหมื่นห้าเนาะตัวนี้เนาะห้องไว้เนาะ
ครับ
ครับผม มองอยู่ทางรถ เอาพ่อได้ขอได้ขายครับผม
ครับ
มันอยู่กับพ่อคุณพ่อคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
พ่อได้ผู้เบาเบาใหญ่เนาะ
ครับผม
เป็นพ่อพันธุ์ได้ยังหนึ่งเหรอ
ได้เป็นพ่อพันธุ์ได้คุมฝูงได้ครับ
อืมพ่อพันธุ์เป็นเป็นลูกตัวไหนพ่อ
อืม โลก เออนี่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
บ่ทราบนะพ่อเนาะอ๋อ อ๋อ
หาตึก
หนาตึกเลยเนาะเป็นบามันเนาะ
บามันบามันแท้
อืมหนาตึกเลยครับเป็นทับลูกได้แล้วเนาะเนาะ
ครับ
เพื่อไทยพ่อเนี่ย
มันมันได้สองปีแล้ว
สองปีแล้วเพื่อไทยพ่อเนี่ย
ราคาสองหมื่นกว่า
สองหมื่นหมื่นเท่าไหร่สองหมื่นเท่าไหร่พ่อ
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามพันเนาะเอาคุณพ่อบอกเบอร์เนี่ยนะพ่อหามีคนอยากได้
ศูนย์แปดสองหนึ่งห้าหกหกสามห้าเก้าครับ
ศูนย์แปดสองหนึ่งห้าหกหกสามห้าเก้าเนาะ
ครับผม
คุณพ่อยังครับผม
คุณพ่อคมครับผม
คุณพ่อคมเนาะพ่อพ่ออาจารย์คมเนาะเอา
ถ้าอยากได้มาเลย
ครับอยากได้มาเลยมีเยอะนะคุณพ่อเนาะเอาเบิ่งรายละเอียดครับเบิ่งรายละเอียดคุณพ่อเนาะ
เลยมาครับส่งถึงบ้าน
โอ้ สูงรายไปได้นี่พ่อเหรอ
เป็นพ่อพันธุ์ได้
สูงประมาณร้อย เท่าไหร่ร้อยห้าสิบ ได้บ่
ประมาณนี้แหละครับ
เนาะร้อยสี่สิบไปลายๆเนาะ
อืมร้อยสี่สิบปลาย
หนาดี หนาดี
แข้งขาดี ก็ไปแย่มัน
สองหมื่นสามพัน ครับจะได้โทรหาเรานะครับเด้อของพ่อคมครับผมพ่ออาจารย์คม ครับ เนื้อหนังดีพี่น้องมามั่นสวยๆเลย โอ้ของของห้อยพึ่งจ้า ห้อยพึ่งเปิดตัวไหนเนี่ยแม่ลูกเนี่ย
แม่นี่สามหมื่นห้าขายแล้ว
สามหมื่นห้า
ขายลูกก็จ้ะ
ขายลูกไปแล้วเหลือแต่แม่มันเตี้ย
จ้ะแม่นแต่แม่มันไปต่ออยู่
เป็นที่ใดแม่มันที่ใด แม่เป็นที่ใด
แม่เสียยี่สิบสาม
แม่สามยี่สามเนาะ แต่ขายได้เหรอได้ขายแล้วเอาห้อยพึ่งเอา
มันขายสิบสองจ้ะ
ครับมาอยู่ข้อกับพ่อเหรียญพ่อเหรียญสวัสดีครับผม
ครับ
พ่อเหรียญได้มาสามตัวเนาะวันเนี้ย
ได้งัวผูมาสามตัว
ลายเท่าไหร่นี่พ่อเอา
สามตัวว่าไว้จักสี่หมื่นห้า
ตกลายเท่าไหร่
แล้วละหมื่นห้าละ
ลายละหมื่นห้าเนาะเอาพ่อเหรียญบอกเบอร์ได้เอา
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าสามศูนย์
สองห้าสามศูนย์
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้าพ่อเหรียญทับใหญ่เนาะเอานี่ลายละหมื่นห้าครับเบิ่งรายละเอียด ถ้าสามตัวยกเลยนี่ได้อีกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
เออเอาโทรหาเรานะครับเด้อเนี่ย เราห้องแยกไว้ลายละหมื่นห้าพันครับพี่น้องเนื้อหนังก็ดีอยู่ โอ้เนื้อหนังหนาดีอยู่ครับเนี่ยเราห้องไว้ตัวตัวละหมื่นห้าพันพี่น้อง เอาไปเลยไปเลย ครับมาตลาดระวังรถครับระวังรถระวังงัวพี่น้องอันนี้อยู่อัน ตลาดแห่งนี้เพิ่นเอา งัวไว้ที่รถก็ให้ระวังแต่รถ <laughs> ครับพ่อเหรียญครับขอได้ขายนะครับเด้อโทรหาเราครับผม
รูปรูปน้ำ
ครับมาอยู่กับห้อยเวฟห้อยเวฟสวัสดีครับผม ผมห้อยเวฟมาได้มาจากตัวเนี่ย
ได้มาซีครับ
ผู้บ่าวเตี่ย
ครับกูเบากูจะเบา
ผู้บ่าวทั้งหมดเลยเนาะตกรายตัวไหนเนี่ย
ว่ายี่สิบสี่ห้าร้อยครับครูขายครู
อ๋อ ยี่สิบสี่ห้าร้อยตกตัวละสิบสอง ยกคู่เลยเจ้
ครับ
อันนี้ก็ยกคู่คือกัน
บออันนี้เจ็ดพันครับตัวเดียวเลยเจ็ดพัน
ตัวไหน
เนี่ย
ตัวผู้เนี่ยโอ้ตัวผู้ตัวนี้เจ็ดพันสีแดง
ครับ ตัวนั้นก็สามพันนะสิบสาม
ตัวนี้ก็ตัวผู้กับสิบสาม
ครับตัวนั้นเจ็ดพันซื้อบ่มีหมื่น
อืม อืมเอาโทรหาเราครับ
ครับ
เอาให้บอกเบอร์นะ
ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสามสองศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ครับ
ครับ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดสามสองศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่ห้อยเว็บเนาะเอาครับ คู่นี้ สองหมื่นสี่
ครับ
ตัวนี้เจ็ดพัน ตัวนี้หมื่นสามพันเอาโอเคครับต่อรองได้เป็นราคาต่อรองได้เนาะไปส่งได้พร้อมจะห้อยเว็บเนาะ
ครับส่งได้ครับ
เอา
ส่งได้นิดหน่อย
นิดหน่อย ส่งได้นิดหน่อยครับตกลงราคากันเอา โอ้เต็มรถเลยวันนี้ห้อยเว็บอ่ะ เอาเดี๋ยวก็ได้ขายเดี๋ยวก็ได้ขายครับขอโชคหมานเด้อครับเด้อ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ผิวหมังผิวหนังดีอยู่เนื้อหนังมันดี คัดมาเลยสามผู้ นี่ครับตัวนี้ห้องไว้หมื่นสาม เอาเบิ้งเอาครับ ตัวนี้แบบถูกก็มีเจ็ดพันก็มีนี่
เพิ่นบอกตัวเท่าไหร่
ก็สวยอยู่เด้
ครับสวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ
คุณพ่อได้แม่ลูกมาเนาะ
ครับครับ
เป็นลูกที่เท่าไหร่นี่พ่อเนี่ย
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเลย
ครับ
อืมลูกตัวเมีย
ครับลูกตัวเมีย
ลูกเขาทับหลอดที่ทับไหนนี่ฮะ
ครับพ่อ
ทับพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ครับ
อืม เปิดเท่าไหร่พ่อนี่ฮะ
เปิดไว้ยี่สิบสอง
สองหมื่นสองพันเนาะเป็นลูกของลูกแรก
ครับครับ ครับ
แม่ทับยังเหรอ
ยังไม่ทันทับ
อืมเดี๋ยวจะใกล้ทับแล้วเนาะลูกใหญ่เติบแล้วเนาะ
ครับใกล้แล้วครับ
เอาพ่อบอกเบอร์เนี่ยนะมีเบอร์ไหม
หนีครับเดี๋ยวผมหาก่อน
เออเอา สีแดงดีเนาะให้ลูกงามดีเนาะหนาดี โอ้หนาปึกดีเลย เอาครับ
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าห้าเก้า
เก้าห้าเก้า
หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง
หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งเนาะคุณพ่ออะไรครับผม
คุณพ่อเฒ่าครับ
คุณพ่อเท่าเนาะเอาครับผม
ครับครับ
มีคนมาหาอยู่เมื่อกี้นี่พ่อเดี๋ยวจังใดเดี๋ยวจะบอกเขามาดูให้
ครับ
สองหมื่นสองพันเนาะพอฟังพอลองเนาะ
ครับต่อรองได้ครับต่อรองได้ครับ
อืมแม่กับเพศดำมีต่างหากเด้อพี่น้องหางดีเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
นี่ในราคาพอเก็บพอเลี้ยงเด้อเด้อพี่น้องเอ้ยได้สองตัวนู่นน่ะ
ลูกอย่างนี้
อืมคุณเชียงนะ ล่ามได้พร้อม
ครับล่ามได้ดูได้เชี่ยง
โอ้ยนี่แหละครับนี่ยืนนิ่งอย่างที่อะไรเนี่ย อืมเขาก็สวยเลยเนาะเขาออกเนี่ยเขาเสียบสวยเลยเนี่ย
ลูกหนา
อืมครับครับเอาเขาได้ขายได้พอเด้อครับผม ครับเนี่ยเบิ่งชัดๆครับผม ลองไปสองหมื่นสองเขาของพ่อหลายครับผม เอาโชคหมานนะครับคุณพ่อครับขอได้ขายครับ ครับมาอยู่ข้อของพ่อพ่อเรียนนะครับน้องออกแดงคุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อันนี้แม่สาวใหญ่ๆนี่ บึกอยู่ตัวเนี่ย
ลึก
เท่าไหร่เปิดเท่าไหร่เขาถามราคารถ
ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดห้าร้อย
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเป็นแม่แม่สาวที่เขาแม่จาม
แม่สาวแม่สาวครับ
สาวสาวสดๆเลยนี่เนาะ
สาว
ท่านนี้มีลูกเสีย
บ่
สองหมื่นเจ็ดห้าร้อยตัวขาวๆใหญ่ๆคุณเด่น
ตัวขาวใหญ่สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองนี่ก็เป็นแม่ใหญ่ครับเนี่ย
เป็นแม่ห้างลูก
แม่หางลูกเนาะแม่จามสามหมื่นสองพันเอา โอ้สูงใหญ่ดีเนาะ สามหมื่นสองพันเนาะ ใหญ่บักบึกเลยครับของให้เลี้ยงหนองมะแดงครับพี่น้อง เบื้องไกลๆก่อนมันตัวใหญ่พูด เอาให้ขาบอกเบอร์เนี่ยนะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าหก
สองห้าหก
เจ็ดศูนย์หกเก้าครับ
เจ็ดศูนย์หกเก้าห้อยขาหนองมะแดงเนาะเอาครับผมตัวนี้ตัวขาวนี่สามสามหมื่นแต่เอาเมื่อกี้นี่สามหมื่นสองที ตัวนี้สองหมื่นเจ็ดตัวเนาะ ตัวแดงๆเห็นปะ อืมครับครับเอา เนี่ยยายโทรหาเราครับเด้อเนี่ยใหญ่ๆเราได้ใส่ใหญ่มาเมื่อเนี่ยครับของห้อยขาครับผม
ที่เป็น ดันเพิ่นไว้ให้
กับยางมาพ่อหัวงามครับไม่เห็นเจ้าของพี่น้อง นี่ งามๆนี่ของผู้ใดผู้ใดเหรอ
อันนี้ของขามสแกนแสงเขาดอก
อืมไม่เห็นเจ้าของเพิ่นนะ
นั่นนั่นนั่นเจ้าของเรายางไปไหมง่วงงามเราสาย
เออใส่งวงามใส่งวงามให้เบิ้งเนี่ย เนี่ยครับตัวแม่ครับสาวๆงามๆพี่น้อง เห็นเจ้าของเพิ่นเดี๋ยวจะถามหาเจ้าของเพิ่นให้พี่น้องเด้อเบิ้งก่อน งองามเขาตลาดเมื่อเนี่ยครับ นี่ตัวนึงครับนี่ก็แดงแป๊ดเลยพี่น้อง แดงแป๊ดเลย กับเห็นเจ้าของกระทบชมความงามไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคนมักงามครับพี่น้อง เบิ่งเป็นเพื่อนเพื่อนครับ <laughs> เขาไปหาซื้องออยู่ ครับถ่ายงามๆให้เบิ่งครับโอ้งามตัวนี้ สีแดงจัดเลย บ่เห็นละบ่เห็นเจ้าของเขาพี่น้อง เอาบ่เห็นเจ้าของเขาก็เบิ่งไปครับเบิ่งงามๆเอา ครับมาอยู่คอกงัวงามของห้อยเอ๊ะพี่น้องเนี่ยเราได้มาห้อยเอ๊ะได้มาสองตัวเนาะ เป็นเป็นงัวสาวทั้งคู่เหรอ
เป็นงัวสาวทั้งคู่ครับ
อันนั้นเป็นสาวน้อยกับสาวใหญ่เนาะ
สาวใหญ่ปีกว่าใกล้ผสมแล้วครับ
สาวใหญ่จากปีจากเดือนได้แล้วเหรอเนี่ยสิบเจ็ดได้บ่
ประมาณนั่นแหละครับเกือบเกือบปีครึ่ง
ถึงวะ อืมเนาะสิบเจ็ดสิบหกปี ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ห้อยเอ๊ะ
ตัวนี้สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าพันเนาะลูกตัวไหนเอา
อ่าบ่มีบ่มีประวัติครับ
บอกมีประวัติเนาะแต่เบิ้งคิงเอาเนาะ
ครับ
ลูกล่างสูงดีสูงก็ประมาณร้อยเท่าไหร่นี่
สี่สิบกว่าครับร้อยสี่สิบบวก
สี่สิบ สี่สิบบวกเนาะ
ครับ
อืมเป็นส่วนเขาเรียบร้อยแล้วครับเอาไปทับรถเนาะนี่เนาะ
นั่นครับเรื่อง
สองหมื่นเท่าไหร่ก่อนฮะ
สองหมื่นห้าพันบาท
สองหมื่นห้าพันบาทของไอเอ เอาให้เอบอกเบอร์ในหน้ามา
อ่าศูนย์หกสองครับ
ครับ
ศูนย์สี่หนึ่ง
ครับ
เก้าหกสามหนึ่งครับ
เก้าหกสามหนึ่งเนาะ
ครับ
ของไอเอเนาะหอยเอกหอยเอผู้เขียวเนาะ
แม่น ครับผม
หรืออองตองฟาร์มเนาะอองตองฟาร์ม เอานี่เบิ้งกี่ตัวนี้เด้ที่เนี่ย ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยเห็น
ตัวนี้ขายแล้วล่ะครับตัวนี้เปิดไว้หมื่นสองพันห้าครับ
ขายไปแล้ว
ครับผม
โอ้ เปิดไปเปิดได้สองพันห้าขายแล้ว
ครับ
ขายได้ใกล้เคียงอยู่ตัว
ครับผม
เอานี่แหละครับเราขายไปแล้วครับเปิดไว้หมื่นสองพันห้า งอแม่สาว
ฮัลโหลครับ
นี่เราขายไปแล้วครับพี่น้อง นี่เราขายไปแล้ว นะครับจะได้ตัวหาแล้วครับเด้อตัวนี้แม่สาวนี่ครับ ของไฮเอะผู้เขียวครับ ครับไทยเบิ้งครับของไฮออฟครับตัวใหญ่นี่เขาเอิ้น ตัวผู้ครับห้องมือซีครับตัวนี้ห้องหกพัน มา มา ครับสวัสดีครับไฮออฟ
สวัสดีครับ
ไปยังได้มาจังไดคือไปเห็นหน้าอย่างเทีย
รับจ้างอย่างเดียวครับช่วงนี้
โอ้ตีเอาได้ตังค์อย่างเดียวไม่ขาดทุนใช่ไหม
<laughs> ครับไม่ขาดทุน
เอาไฮไฮออฟได้แบ่งไม้มือเนี่ย
ได้ว่าปูน้อยตัวนึงว่าไม่สาน้อยตัวนึงครับ
ผู้แดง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 ผู้แดงแดง
แดงๆราคาสิบสี่ครับผม
สิบตีตัวขาวเด้อ
ตัวขาวเปิดไว้หกพันครับผม
เอาบอกเบอร์เนี่ย
ศูนย์หกสี่ครับ
ครับ
หนึ่งเก้าสี่
ครับ
แปดหนึ่งหนึ่งสอง
ครับผมเอาหอยออฟนะครับเด้อครับผมหอยออฟหนุ่มรูปรอ
ครับผม ครับผม
ครับผม อีหยังฟาร์มก่อนเหรอ
งานคุณฟาร์มครับผม
เอ้ยเจ้าของแทนคุณฟาร์มมาได้จำชื่อว่าได้ เอาเนี่ยครับตัวหาแล้วนะครับเด้อหอยออฟครับผม นี่เราได้ตัวนี้มาลองมาหกพันครับตัวแม่น้อยขาวๆเนี่ย หกพันหกพัน
อันไหนก็บ่ได้อันไหนก็บ่ได้เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ไปว่าดิไปเยอะวันน่ะ
ครับ วันนี้พ่อกับพ่อ พ่อแหล่ บ้านหนองมะขาวเนาะ
ครับบ้านข่าวบ้านข่าวพ่อแหล่บ้านข่าว
บ้านขาว พ่อแหล่คนโก้
เออ
งัวงามคือเก่า
หน่วยหาเขาไปน้ำหาบ้านเอาข่าวว่าเห็นเด้
พ่อแหล่บ้านบ้านขาวแต่ตลาดนัดเราปิดของตลาดอยู่บ้านหนองบัวขาว
ครับผม ครับ
ใกล้ๆกันกับหนองบัวขาวนี่แหละเอาเท่าไหร่นี่พ่อตังงามเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อยสีแดงดีแท้เนาะ
ครับลูก เค เอฟ
อืมที่หกแปดดิพ่อ
ครับ
อืม
เค เอฟ สามหนึ่ง
โอเคสามหนึ่งนี่มีใบวะ
ใบบ่ได้เอามา
อ๋อครับเอา
อืม
เออครับครับเอานี่ครับ
อยู่บ้านมันเฝ้าเลยบ่ได้เอามา
เบิ้ง เบิ้งทรงก่อนนะพ่อเนาะเบิ้งทรงเอาครับ หมื่นสี่พันเท่าไหร่ก็
สี่พันห้าร้อยครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อยเอาคุณพ่อบอกเบอร์เนี่ย
ศูนย์แปดหก
ครับ
สองสี่เจ็ด
ครับ
ศูนย์ห้าสองห้า
ครับผมพ่อแหล่เนาะเอาครับเบิ้งรายละเอียดแค่นี้ครับผม
ครับ
ครับคุณอยากได้ทุกหาเรานะครับเด้อเนี่ยเราไปส่งได้พร้อมเนาะพ่อแหล่เนาะ
ครับ
ราคา
รัศมีห้าสิบกิโลส่งฟรี
ราคานี่เนาะโอ้โอ้ต่อรองได้อีกอยู่น้อยนึง
ครับราคานี่
คุณดีวะพ่อเนี่ยคุณดีวะ
หมด
โอ้เรื่องสีนี่บ่ต้องตำหนิไผได้เนาะแดงยังครึ่ง เล็บเล็บดีเบิดเนาะพ่อเนาะ เล็บก็ดีเนาะตัวนี้เนาะ เล็บดีขาดี
งั้นได้ไปเมื่อวานนี่พอแกงก้อนไว้หมาแล้ววันนี้ตัว
อืม
รถไฟเขาข้องหัวก็ได้เนาะ
คนก็หลายอยู่แล้วเมื่อวานเนี่ยพ่อ
ลายบ่
อืมก็พอได้ขายอยู่ด้วยล่ะ ตลาดก็หลายอยู่
มันตกแหงเติบว่า
ตกแหงแต่มันที่พื้นมันบ่แฉะมันไดมันบ่แฉะมันเป็น
บอกว่าเพื่อนนั่น
ตลาดอ่ะ
ข้องหัวน่ะมันมันต้องได้ถอยเข้าไปปันนี้ปันบุระ
เออ
ปันรถน้ำจอดเยอะกว่า
ครับมันปิดเขายากกว่าดิ เอานี่ครับดู ตัวนี้ครับแม่สาวสวยๆเนาะน้องห้อยเนาะ
ครับผม
รายละเอียดเดี๋ยวถามทางโทรศัพท์กับคุณพ่อ อืม เขาทางไหนดี เป็นงัวแม่สาวเนาะน้องห้อยเนาะ สูงก็ประมาณร้อย อืมร้อยยี่สิบกว่าได้สิบบวกเนาะเกือบร้อยสามสิบ เปิดเท่าไหร่เนี่ยเอาตัวนี้
เปิดหมื่นหกห้าร้อยครับ
เปิดหมื่นหกห้าร้อย เป็นแม่สาวอายุประมาณเจ็ดเดือนหนึ่งเหรอ
ไม่
ประมาณ
แน่ใจ
เกือบสิบหกเดือนเจ็ดเดือนได้เนาะ
ครับผม
เอาบอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยนะ
ศูนย์เก้าศูนย์ครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
เก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
สี่สี่เก้าสี่ครับ
สี่สี่เก้าสี่ของน้องห้อยอย่างเหรอชื่ออะไรครับผม
ช่างครับ
น้องห้อยช่างเนาะ ครับผมเอายังไงก็โทรหาแกนะครับผมจะขอหาเจ้าของในห้อยนะครับว่าอยากได้ราคานี้เท่าไหร่ยังไงตกลงกันเลยครับพี่น้องเด้อ รายละเอียดในห้อยฝากช่องในเด้อพอเพียงเลี้ยงตัวได้ครับผม พอเพียงเลี้ยงตัวได้ช่องยูทูบ
พอเพียงเลี้ยงตัวได้ช่องยูทูบครับ
ครับผมครับผมฝากหน่อยนะครับขอบคุณครับน้องห้อยครับ ครับสวยๆครับสวยๆ ครับวันนี้อยู่กับข้อของคุณแม่แกสอนคุณแม่แกสอนสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
คุณแม่ได้ได้ตัวอะไรมาเนี่ยนี่
แม่ลูก ลูก
ตัวไหนแม่ลูก
แม่
ตัวหน้าแม่ลูก
ตัวหน้ากับแม่ลูกตัวนี้ก็แม่ลูก
ในลูกมันอยู่ไหนล่ะโอ้ยทั้งคู่ดีนะ
จ้ะ
คู่ละเท่าไรเนี่ยแม่ลูกเนี่ย
อันนั้นสองหมื่นหกหัวลูกแรก อันนี้ลูกสามหมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันมีคนมีคนมาดูยังเนี่ย
ก็มีเบิ้งแต่ว่า
เห็นเห็นเขามาถามเมื่อกี้เนี่ยเขาถามหางัวราคาประมาณนี้อยู่
จ้ะ
ตัวนี้หมื่นหกเนาะ
จ้ะ
เป็นลูกที่สาม
จ้ะ
อืมเอาคุณแม่บอกเบอร์เนี่ย
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
เก้าเก้า
เก้าเก้า
แปดสอง
แปดสอง
เก้าหก
เก้าหกคุณแม่เกสรเนาะ
จ้ะ
ครับผมครับคุณแม่ขอบคุณครับ ตัวนู้นตัวนู้นเท่าไหร่นะตัวนู้นทางในนู่นนะ
หมื่นหกพันห้าไอ้สองหมื่นหกพันห้า
อันนี้หมื่นหกถึงสองหมื่นหกครับผมเอาตัวนี้นี่กับตัวเมียเหมือนกันลูกเนี่ยน้อยๆเนี่ย ลูกตัวผู้ออกใหม่ๆนะเนี่ย เออ อันนี้สองหมื่นหกพัน ลูกตัวผู้สีแดงครับพี่น้อง เอาคุณแม่เกสรขอให้ได้ขายครับผม นี่ มาชมกล้องแล้วนะ เนี่ย มาชมกล้องแล้วนะ ครับถ่ายบรรยากาศครับรถกำลังรอเข้าตลาดก็มีครับสายสายแล้วครับตอนนี้ สายแล้วก็ยังรอรถกันอยู่ครับเนี่ย ไม่เห็นเจ้าของเขาเนี่ยครับ ถ่ายบรรยากาศ ครับ ชาวบ้านก็มาซื้อกันหลายพี่น้องเข้ามาตลาดกำลังมาครับ
จะเป็น ไป บอกบอกเรามาขึ้น แบ่งกันเงินร้อยเดียว
ครับอันนี้ก็พาชมบรรยากาศครับวันนี้เน้นบรรยากาศไปก่อนครับพี่น้อง นี่สายเลี่ยง ครับนี่บรรยากาศชมเพื่อนๆเลยพี่น้องเด้อ ชมเพื่อนๆไป นี่เป็นตัวผู้ตัวแม่เนาะนี่เนาะตัวแม่คู่นี่ตัวใดผู้นี่เจ้าของไม่เห็น เจ้าของที่ใส่ขึ้นนี่พ่อ บ่เห็นเจ้าของเพิ่นครับผม ครับมาอยู่กับคุณพ่อคุณพ่อสวัสดีครับผม คุณพ่อได้เหลือผู้บ่าวน้อยเนาะวันนี้เนาะ โอ้หนังหนาตึกๆเลยนะเนี่ย แข้งขาดีเนาะพ่อจากเดือนนึงคือพ่อนี่เหรอตัวเนี้ย
ประมาณเจ็ดเดือนน่ะนะ
เนาะเจ็ดเดือน เนาะเสานุ่มแล้วเนาะ
เอานมห่างห่างเนี่ยแหละ
ห่างแน่แล้วล่ะ เปิดใจพ่อตัวเนี้ยราคาเปิดเนาะ
เก้าพัน
เปิดไปเก้าพันต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้
ส่งดิพ่อส่งดิ ส่งดิ
ส่งพร้อมหมดแล้ว
ส่งได้ไกลบันได
กันไกลก็เว้าราคากันไหม
เนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบอร์โทรศัพท์มานะพ่อเนาะเดี๋ยวเจ้าของโทรศัพท์เดี๋ยวตามหลังมา อืมเนี่ยครับโอ้งามนะครับเนี่ยเก็บไปเลี้ยงไว้พี่น้อง
ไปเลยนะครับอย่างนั้นเนี่ย
เป็นทองไว้เก้าพันพี่น้องเด้อเนี่ยผู้บ่าวน้อย
เราเปิดโทรกัน
เอาบ่เป็นยังครับบ่เป็นยังเบอร์โทรครับมาเบอร์โทรมา
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สองหกเจ็ด
สองหกเจ็ด
หนึ่งหกห้าห้า
หนึ่งหกห้าห้าห้อยแหลม
ห้อยมากครับ
โอ้ห้อยมาดโอ้โทษครับโทษผิด
ครับผมห้อยมาดห้อยมาดครับผมมาติดต่อเลยครับ
อ่าโทรมาเลยครับ
ครับ
คนทองไว้เก้าพันครับห้องไว้เก้าพันนะครับต่อรองได้ครับผมเอาเอาไปไปครับเดินทาง เก้าพันเก้าพันห้อยมาดครับ ห้อยออฟเด้อ ห้อยออฟก็สองตัวเพื่อนเดีย โอ้ลำดีเนาะห้องเก้าพันเนาะ ครับวันนี้กับพ่อเชียนพ่อเชียนสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับพ่อเชียนพ่อกันอยู่ตลาดนัดบ้านเขว้าเนาะพ่อเชียนเนาะ พ่อเชียนได้งัวหูมาที่นี่พ่อ
ไม่หัวหูครับ
แม่สาวหูที่เนี่ย
สาวหูทับแล้วครับทันพันครับผมตัว
โอ้ โอ้ทับคมตัวไว้แล้วเนาะแต่หันทันพานดอกเนาะไปเบิ้งเอา เอาอีละเออยกยกหูยกให้เบิ้งน้อยกันนะเออนั่น โอ้สูงหลายมาในพ่อนะ
ของก็ร้อยห้าเลยหรือ
เนาะเป็นเป็นงัวแม่จำหรือเป็นงัวแม่สาว
หัวสาวครับหัวสาวเพิ่งทับทับผมตัววันที่ยี่
สาวเลยเนาะ
วันที่ยี่สิบแปดที่ไอ้สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ย
ทันทันได้มีลูกเนาะเป็นงัวหู
ครับสิบแปดที่ผ่านมาเนี่ย
เออทับไปแล้วทับเป็นทับพ่อพันธุ์เนาะ
แต่ว่าพอทันได้ผ่าน
ทับสิบแปดที่ผ่านมาเนาะ เอาคุณพ่อเปิดเท่าไหร่เนี่ยเอา
เปิดไว้เก้าแปดก็
สาวแปดเนาะ เป็นราคา
ก็ตามกันได้
ก็ตามก็ได้อีกเอาพ่อบอกเบอร์แนว
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่แปดสาม
สี่แปดสาม
หกศูนย์แปดแปด
หกศูนย์แปดแปดพ่อเชียนเนาะพ่อเชียนบ้านหนอง บ้านหนองนกเขา เนี่ยครับ สูงเกือบร้อย ยี่สิบปลายไปแล้วครับเนี่ย สายหู ตัวนี้ได้พ่อเนี่ย
โอ้ยตัวนี้ก็เป็นหัวเนื้อครับ
ตัวเนื้อเป็นราคาเท่าไหร่
เปิดราคากันไปหมื่นพันแปดร้อยอ่ะ
หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยตัวนี้เนาะนี่ก็ได้คือกันเนาะตัวผู้เนาะเอาไปคูณได้กันนะพ่อเนาะ
ได้
อืม เนี่ยครับ ทั้งมุนเด้ทั้งมุนเด้
ไปพูดเป็นหัวสาว
เป็นงัวแม่สาวเด้
ได้คือ
งัวแม่สาวตัวนี้เนาะ
สามนี่ก็
ตัวนี้เปิดเท่าไหร่แม่สาวเนี่ย
อันนี้ก็เป็นราคาอยู่แปดพันเจ็ดร้อยครับ
แปดพันเจ็ดร้อยเนาะเอาครับผม
แต่ตัวได้เล็กน้อย
ตัวอะไรอีกจากหน่อยนึงอยู่เนาะเป็นราคารองเนาะ
ราคาลองทาน
ราคารองผ่านเอาพอเชียนขอได้ขายนะครับพอเชียนเด้อ ครับผม เอาอยากได้โทรหาเราครับผมไปทงได้พร้อมนะพ่อเชียนเนาะ
อ่าถ้าปไก่
ถ้าบ่ไก่ก็ทงได้ต่อรองราคากันเอาเนาะ ครับผมเอาครับพ่อเชียนครับผมขอได้ขายครับ